รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่วงเวลาของ Auto Like TV แค่คลิกไลค์ใจคุณก็รักรถค่ะ รายการยานยนต์สำหรับคนนำสมัย ซึ่งพบเจอกับน้องแอมเช่นเคย เป็นประจำทุกค่ำคืนวันเสาร์ช่วงเวลาดีๆ แบบนี้เลยสำหรับในสัปดาห์นี้ยังคงอยู่กันที่เดิมเลยค่ะ กับร้านนะคะ The Hamlet Cuisine Garden ซึ่งตั้งอยู่ที่ซอยอารี 3 ใครที่อยู่แถวนี้หรืออยากมาชมบรรยากาศร้านสวยๆ ตกแต่งสไตล์เป็นสวนเมืองผู้ดีอังกฤษ สวยมากค่ะคุณผู้ชม เพราะว่าบรรยากาศมีทั้ง indoor แล้วก็ outdoor ที่สำคัญที่ร้านยังมีด้วยกันถึง 3 โซนให้เลือกนะคะ จะเป็นแบบโซนกาแฟ โซนแบบร้านอาหารญี่ปุ่น รวมไปถึง guest house อีกด้วย ใครสนใจแวะกันมาได้ซอยอารี 3 แต่สำหรับวันนี้รายการ Auto Like TV น้องแอมมีอะไรมาฝากบ้าง เราไปดูเลยค่ะ ประเดิมในช่วงแรกกับ Auto Life Society ซึ่งวันนี้พี่นกและพี่ใจแอนจะมาคุยกันถึงธุรกิจรถเช่า ที่ตอนนี้มีการขยายตัวจนค่ายรถหลายรายค่ะ เริ่มเข้ามาเปิดตลาดกันเลย ในช่วงของ Auto Life Gossip วันนี้พี่จูนของเราจะมาเมาส์มอยผู้บริหารค่ายรถยนต์ที่บางรายนะคะทำตัวยิ่งใหญ่แถมมีการแบ่งเกรดสื่อเพื่อเลือกคุยอีกด้วย ในช่วงของ Auto Life Event วันนี้คุณผู้ชมจะได้พบกับกิจกรรมที่น่าสนใจในรอบสัปดาห์ของวงการยานยนต์ ตามด้วย Auto Life Knowledge เช่นเคยค่ะ พบกับเทคโนโลยีของอุตสาหกรรมยานยนต์ รวมไปถึงเทคโนโลยีของค่ายนิสสันในซีรีส์ Innovation That Excite by Nissan ในช่วงของ Auto Life on Tour วันนี้ คุณผู้ชมจะได้พบกับตอนแรกของคาราวาน Mazda Skyactiv DNA Test Drive เพื่อเชื่อมโยงอารยธรรมสมาชิกกลุ่มประเทศในเขตลุ่มน้ำโขง กับการเดินทางจากเมืองดานังประเทศเวียดนาม สู่ประเทศลาว และกลับสู่เมืองพิษณุโลก แต่ในช่วงนี้ค่ะ เราพักกันสักครู่ในช่วงหน้าเรามาติดตามเรื่องราวดีๆ ในรายการกันต่อค่ะ
Auto Life Society สนับสนุนโดย Isuzu D-Max Blue Power นวัตกรรมเปลี่ยนโลก Mazda Skyactiv Crossover Only the sky is the limit Nissan Navara แกร่งเกินคาดฉลาดเกินใคร
สวัสดีครับคุณผู้ชม
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณวีรพงศ์
ครับ สวัสดีครับ เช่นกันครับ
ครับผมจริงๆต้องบอกว่าสวัสดีวันครึ่งปีใช่ไหม
ครับ
<laughs> มีปะ
วันครึ่งปี
นี่เราเข้าครึ่งปีหลังแล้วนะ
เมื่อ ครับ
วันแรกเลยเนี่ยมาว่ากันเรื่องราวของ Auto Like Society ในวงการยานยนต์ของเราดีกว่านะครับ
ครับผม
คุณวีรพงศ์เวลาเดินทางไปต่างจังหวัดเนี่ยเดินทางเองนะ
ครับ
เช่ารถบ้างไหม
ส่วนใหญ่ผมจะบินไปลงในสถานที่ที่ต้องการจะไปแล้วก็ไปเช่า
สมมติว่ายกตัวอย่างเชียงใหม่อะไรเงี้ยนะฮะ
ครับ แต่ว่า หลายๆจังหวัดเนี่ยพอบินไปลงแล้วก็หารถเช่าไม่ได้ก็มีเหมือนกัน
ใช่ครับ
นะครับ
ดังนั้น นั่นแหละเป็นช่องว่างของการเดินทางที่ทำให้ธุรกิจรถเช่าเนี่ยขยายตัวมากขึ้น
ครับผม
เยอะมากนะครับไม่น่าเชื่อว่าถึงวันนี้เนี่ย ตัวเลขของธุรกิจเช่ารถในบ้านเราเนี่ยนะในเฉพาะประเทศไทยเนี่ย
ครับผม ครับ
มูลค่าต่อปีเนี่ยถึง 50,000 ล้านบาทในเรื่องของรถเช่าเนี่ยก็มีรายใหญ่เยอะแยะมากมายแต่คุณเชื่อไหมว่าส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็น
ครับ
dealer รถ เพราะอะไร
เพราะอะไร
เพราะหนึ่งเลยซื้อรถก็ในราคาซื้อ fleet อ่ะ
ครับผม
ใช่ไหมผมเป็น dealer ของรถยี่ห้อ A เนี่ยผมก็ซื้อ fleet เข้ามา
ครับผม
ที จำนวนเท่าไหร่นะฮะสมมติ100 คันก็ได้ราคาถูกกว่าคุณวีรพงศ์ซื้อคันเดียวอยู่แล้วใช่ไหมฮะ
ครับ ครับผม
ข้อที่2การดูแลรักษา
ครับ
อ้าวผมสามารถซ่อมบำรุงได้โดยผมมีศูนย์บริการของผมเองก็ไม่แพงแล้วใช่ไหมครับ
อืม ครับผม
ข้อที่3คือเรื่องของการที่ ผมมีรถหมุนเวียนสูงมากเนื่องจากว่า
ครับ
จะมีรถเข้ามาเทรด รถมือสองเข้ามาผมก็สามารถเอารถมือสองนี้เข้ามาปล่อยเช่าได้หรือผมเอารถ
ครับ อืมครับ
ที่ผมปล่อยเช่าเนี่ยมาเป็นรถมือสองใน บริษัทของผมได้นะครับมาไล่กันดูดีกว่าว่ามีค่ายไหนบ้างที่ทำธุรกิจประมาณนี้
ครับผม ครับผม
อย่างเนี่ยเมื่อกี้พูดถึงก็คือค่าย MGC Asia เนี่ย
ครับ
Master Car Rental นะครับจะเป็น
ครับ
การเช่าระยะยาว
ครับใช่
ส่วนเช่าระยะสั้นของค่ายนี้ก็คือ Sixt Rent a Car
อืมครับ
ก็คือเป็นค่ายเป็นยี่ห้อ Sixt นะครับก็ชูความแข็งแกร่งเรื่องของตัวแทนจำหน่ายที่ ศูนย์บริการที่ทั่วประเทศศูนย์จุดที่ให้บริการทั่วประเทศรู้ไหมเขามีรถอยู่ในพอร์ตเท่าไหร่
ครับ
6,000 กว่าคันนะเยอะมากค่ายอีกค่ายหนึ่งก็อย่าง
ใช่
dealer ของ Mercedes-Benz
ครับ
ก็คือ Star Flag นี่ก็มี Thai Rent a Car
ครับ ผม
Thai Rent a Car นี่ก็มีสาขาทั่วประเทศนะครับแล้วก็
ครับ
มีรถในพอร์ตอยู่ 8,000 กว่าคันนะกรุงไทยคาร์เรน
ครับผม
มีสาขาทั่วประเทศเหมือนกันนะครับมีพอร์ตรถในอันนั้นเนี่ย 7,000 กว่าคัน
อันเจ้านี้ผมไม่เคยใช้บริการก็จะไม่รู้
ครับ อีกรายหนึ่งอันนี้เป็น dealer รถยนต์ชัดเจนมากพระราม 3 กรุ๊ป
ครับ ครับผม
dealer ของ Honda ในกรุงเทพและปริมณฑลเนี่ย
อืม ครับ
ก็เปิดชิคคาร์เรน
ครับ
ครับมีตอนนี้มีอยู่1,000 กว่าคันก็อนาคตก็น่าจะเพิ่มขึ้นนะครับ
ครับ ครับผม
แล้วก็ Toyota at United เนี่ยเปิด ASAP เนี่ยป
คัรับ
จจุบันมีสาขาอยู่6แห่งนะครับแล้วก็ สิ้นปีนี้เห็นเขาประกาศว่าจะครบ 10 แห่งภายในปีนี้นะครับโดยมีรถอยู่ในพอร์ตเนี่ย
ครับผม
9,000 กว่าคัน เยอะมาก ก็ไป
ซึ่งคุณศักดิ์ณรงค์ก็พูดถึงแต่เฉพาะเรื่องของรถยนต์นะครับท่านผู้ชม
ครับ
ถ้าวันหน้าเดี๋ยวเราจะมาพูดกันถึงเรื่องบิ๊กไบค์แล้วก็มอไซค์เล็กที่ให้เช่าด้วย
น่าสนใจ
ซึ่ง มอไซค์เล็กเนี่ยผมบอกว่ากล้าพูดได้เลยใครก็เช่าได้แต่บิ๊กไบค์บางจังหวัดครับ เขาไม่ให้คนไทยเช่าโดยเด็ดขาดให้เฉพาะชาวต่างชาติที่มีพาสปอร์ตเท่านั้นเช่าได้นี่อันนี้น่าสนใจต้องไว้คุยกันต่อไป
อืม โอ้ อ่ะไว้มีโอกาสได้คุยกันนะครับผมเอาละครับคุณผู้ชมครับช่วงนี้ไปฟังน้องจุนสำหรับ Auto Like Gossip ครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะโบราณโบราณนะคะเขาก็พร่ำสอนกันมาตลอดนะคะว่าถ้าเราตำแหน่งใหญ่แล้วให้ทำตัวเล็กแต่ถ้าตำแหน่งเล็กก็ให้ทำตัวเล็กลงไปอีกค่ะ แต่เท่าที่จูนได้เห็นนะคะเป็นประจำเนี่ยกลับมีผู้บริหารหลายค่ายหลายคนเลยค่ะที่ทำตัวนั้นสวนทางกับคำสอนข้างต้นนะคะตำแหน่งเล็กกับทำตัวยิ่งใหญ่แถมเมื่อตำแหน่งใหญ่ขึ้นคราวนี้ก็ทำตัวใหญ่คับฟ้าเลยล่ะเจ้าค่ะ แถมบางคนนะคะเหยียดสื่อค่ะแบ่งเกรดสื่อให้เกิดความแตกแยกเข้าไปอีกส่วนจะมีใครบ้างนั้นนะคะบอกตรงๆเลยค่ะว่าจูนนั้นไม่อยากจะเอ่ยปากให้เสียบรรยากาศการสนทนาหรอกค่ะ แหมจะบ่นไปพูดไปก็เท่านั้นแหละค่ะจูนเองก็แค่เป็นห่วงคนเหล่านี้ก็เท่านั้นเองนะคะว่าวันหนึ่งถ้าเขาตกงานไปพวกคนเหล่านี้เขาจะเหลือเพื่อนฝูงมวลมิตรสักกี่คนกันคะที่เห็นหัว
พี่แอนสื่อทีวี
ครับ
สื่อเว็บไซต์สื่อวิทยุนี่เป็นหัวใหญ่ปะ
ครับ ผมไม่แน่ใจว่าเขาจัด first tier second tier third tier อะไรกันยังไงแล้วก็ต้องถามพวกบริษัทเอเจนซี่แล้วก็บริษัทรถยนต์ก็แล้วกันว่าเขาจัดกันแบบไหน
ครับผม
ผมไปจัดให้ไม่ได้หรอก
เอาละครับคุณผู้ชมครับช่วงนี้ต้องขอบคุณน้องจูนนะครับสำหรับ Auto Like Gossip ครับและพบกับผมพร้อมกับคุณวีรพงษ์ในช่วง Auto Like Society ได้อีกครั้งในสัปดาห์หน้าครับ
Autolite Event
ยังคงเดินหน้าอย่างต่อเนื่องสำหรับโครงการ Isuzu ให้น้ำเพื่อชีวิต โดยกลุ่ม Isuzu ในประเทศไทย นำโดยมิสเตอร์โทชิอากิ มาเอคาวะ กรรมการผู้จัดการบริษัทตรีเพชร Isuzu เซลจำกัด ที่สานต่อปณิธานในการส่งมอบน้ำดื่มสะอาดปราศจากสารปนเปื้อน รวมถึงปัญหาในการขาดแคลนน้ำดื่มสะอาดในโรงเรียนให้หมดไปจากสังคมไทยอย่างต่อเนื่อง โดยล่าสุดได้ส่งมอบแห่งที่ 25 ณ โรงเรียนวัดสนามชัย ตำบลสนามชัย อำเภอบางไทร จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ซึ่งขาดแคลนน้ำสะอาดสำหรับอุปโภคบริโภค เนื่องจากน้ำไม่ค่อยไหล มีกลิ่น และมีสีขุ่น โดยโครงการนี้จะแก้ปัญหาน้ำอย่างยั่งยืน นอกจากนี้กลุ่ม Isuzu ยังมอบทุนสำหรับการพัฒนาโรงเรียนเป็นจำนวนเงิน 50,000 บาทอีกด้วยครับ
โครงการ Isuzu ให้น้ำเพื่อชีวิตดำเนินติดต่อกันมาปีนี้เป็นปีที่ 5 ค่ะ และโรงเรียนวัดสนามชัยแห่งนี้เป็นโรงเรียนแห่งที่ 25 ของโครงการนี้ค่ะ จังหวัดพระนครศรีอยุธยานั้นดูเหมือนว่าใกล้กรุงเทพแล้วก็มีปัญหาเรื่องน้ำท่วมเป็นประจำนะคะ แต่โรงเรียนแห่งนี้ประสบปัญหาการขาดแคลนน้ำดื่มสะอาดอย่างรุนแรงค่ะทำให้ทางกลุ่ม Isuzu ต้องขุดเจาะลงไปลึกถึง 320 เมตร เพื่อจะเจอตาน้ำและนำน้ำดื่มสะอาดนั้นมาผ่านระบบนะคะ การกรองน้ำที่อาคารด้านหลัง เพื่อให้เด็กๆ ครูอาจารย์และชุมชนใกล้เคียงมีน้ำดื่มสะอาดไว้บริโภคประจำวันค่ะ ขอบพระคุณท่านประธานไมกว่ามากนะคะ แล้วก็ขอบคุณกลุ่ม Isuzu สำหรับกิจกรรมดีๆ เพื่อสังคมไทยที่ดำเนินต่อเนื่องมาถึง 5 ปีค่ะ โครงการ Isuzu ให้น้ำเพื่อชีวิตค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับ
บริษัท Mercedes-Benz ประเทศไทยจำกัด นำโดยมิสเตอร์ไมเคิล เกรเว ประธานบริหาร เดินหน้าตอกย้ำความเป็นผู้นำตลาดรถหรู จัดงานแถลงข่าวเปิดตัว The GLC Coupe รุ่นประกอบในประเทศไทย 2 รุ่นคือ GLC 250D 4MATIC Coupe AMG Dynamic และ GLC 250D 4MATIC Coupe AMG Plus แบบขับเคลื่อน 4 ล้อ ที่ผสานความอเนกประสงค์ของรถยนต์ในสไตล์ SUV และความสปอร์ตโฉบเฉี่ยวของรถคูเป้เข้าไว้ด้วยกัน โดยจำหน่ายในราคาเท่ากันที่ 3,990,000 บาทครับ นอกจากนี้ยังนำเสนอรถยนต์รุ่น Mercedes AMG GLC 43 4MATIC Coupe เป็นครั้งแรกในประเทศไทย เพื่อตอบสนองความต้องการของผู้ที่ชื่นชอบความแรงของเครื่องยนต์ ดังคำนิยามที่ว่า Driving Performance ในระดับราคา 5,790,000 บาท โดยงานเปิดตัวจัดขึ้นณโรงแรม JW Marriott กรุงเทพครับ
จากการที่เราเปิดตัว SUV ในหลาย ๆ รุ่นนะครับ แล้ว GLC แล้วก็ GLC Coupe เนี่ยเป็นรุ่นหนึ่งที่ได้รับเสียงตอบรับมากนะครับ เสียงตอบรับสูงเลย เพราะฉะนั้นทำให้ไม่ยากเลยสำหรับ Mercedes-Benz ประเทศไทยในการที่จะตัดสินใจว่าเราจะต้องรีบในการที่จะประกอบรถยนต์ตัว GLC Coupe เนี่ยนะครับให้เป็นรถรุ่นที่ประกอบในประเทศนะครับเพราะวันนี้เนี่ยเราไม่ได้มาเปิดตัวเฉพาะเจ้า GLC Coupe ที่เป็นรุ่นประกอบในประเทศนะครับแต่ Mercedes-Benz ประเทศไทยเนี่ยยังเริ่มต้นทำการตลาดเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งรุ่นในรถยนต์ที่เราเรียกว่า Mercedes AMG นะครับ โดยวันนี้เนี่ยเราเปิดตัวรถยนต์ Mercedes AMG GLC 43 Coupe นะครับ ซึ่งเป็น High Performance Car ของ Mercedes-Benz นะครับ วันนี้ก็มาเติมเต็ม ในพอร์ตของรถ AMG นะครับ
Autolife Knowledge.
บริษัทนิสสันมอเตอร์จำกัด เปิดเผยถึงความสำเร็จของ Nissan X-Trail กับสถิติยอดขายรถยนต์ในปี 2559 ที่ผ่านมา Nissan X-Trail ถูกจัดอันดับให้เป็นรถที่ได้รับความนิยมในอันดับที่ 5 ของโลก และเป็นอันดับหนึ่งสำหรับรถยนต์แบบ SUV ซึ่งอ้างอิงข้อมูลจาก Jato Dynamics หน่วยงานที่ทำหน้าที่ด้านการให้คำปรึกษาแก่อุตสาหกรรมยานยนต์ต่างๆ พบว่า Nissan X-Trail มียอดสะสมถึง 766,729 คันเลยทีเดียวนะครับ สำหรับ Nissan X-Trail Generation ที่ 1 แนะนำสู่ตลาดโลกในปี 2543 ตามด้วย Generation ที่ 2 เปิดตัวในปี 2550 และปัจจุบันสำหรับ Generation ที่ 3 เปิดตัวในปี 2546 ซึ่งประสบความสำเร็จอย่างสูงสุดทำให้ชื่อของ Nissan X-Trail เป็น SUV ที่คนทั่วโลกชื่นชอบเป็นอย่างดีครับ
กลับพบกับน้องแอมอีกครั้งมาปิดท้ายในช่วงของ Auto Life on Tour ซึ่งพบกันเลยค่ะ กับตอนแรกของคาราวาน Mazda Skyactiv DNA Test Drive เพื่อเชื่อมโยงอารยธรรมสมาชิกกลุ่มในประเทศเขตลุ่มน้ำโขง กับการเดินทางจากเมืองดานังประเทศเวียดนาม สู่ประเทศลาว และกลับสู่เมืองพิษณุโลกไปชมเลยค่ะ
Autolite on Tour
ถือเป็นอีกครั้งของการเดินทางด้วยยานยนต์ Skyactiv จากค่าย Mazda โดยคณะเดินทางบินตรงจากกรุงเทพสู่เมืองดานัง เวียดนามตอนกลาง ก่อนจะกระจายกันนั่งสู่รถทั้ง 12 คัน คันละ 2 คนบ้าง 3 คนบ้าง เพื่อขับไปเยี่ยมชมโรงงานผลิตรถยนต์ Mazda ก่อนที่ช่วงบ่ายจะขับย้อนกลับมาพักผ่อนที่เมืองเว้ในค่ำคืนแรกครับ Autolife on Tour วันนี้ครับเราอยู่ที่เมืองเวประเทศเวียดนามครับโดยอยู่ในคาราวานของ Mazda ที่เรียกว่า Mazda DNA Skyactiv Caravan นะครับ โดยวันนี้มีรถทั้งหมด 12 คันนะครับเป็น Mazda Skyactiv ทั้ง 12 คัน ไม่ว่าจะเป็น Mazda 2 Mazda 3 นะครับ CX-5 CX-3 นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเพื่อนร่วมทางของเรานะครับ อย่างคันของผมนี้วันนี้เราจะเป็น Mazda 2 นะครับคุณวีรพงศ์ครับ พี่อั้น สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
การเดินทางในวันนี้เราจะไปยังไง
ครับแต่เราก็เดินทางจากเวนะครับแล้วก็คือเรียกว่าคือใช่นะครับเวดานังแล้วก็ไปชายแดนลาวถูกไหมครับ
เราไปไหนบ้าง ดานัง ด่านลาวบาวนะครับผมก็
ครับ ไม่ต้องห่วงเลยครับเพราะว่าเส้นทางที่เดินทางยาวๆเนี่ยครับจากตะวันออกสู่ตะวันตกก็คือจากเวียดนามลาวแล้วก็ไปไทยเนี่ยนะครับ
ครับผม
ใช้รถคันมาสด้า2คนจะมองว่าเอ๊ะมาสด้า2รถเล็กรถจะเดินทางไม่เกาะถนนครับด้วยความที่เกาะถนนก็จะทำให้การเดินทางค่อนข้างจะรู้สึกแบบสบาย
ครับ
ควบคุมพวงมาลัยได้ง่ายนะครับ
ครับผมเดี๋ยววันนี้เราได้เวลาแล้วเดินทางไปพร้อมกันครับ เช้าวันที่ 2 ของคาราวาน เรายังคงฝ่าการจราจรจากเมืองเวหรือเมืองเหวตามภาษาเวียดนาม มุ่งหน้าสู่ชายแดนของเวียดนามที่ด่านลาวบาว ผ่านขั้นตอนผ่านด่านและเข้าสู่แผ่นดินลาว คณะเดินทางมุ่งหน้าสู่จังหวัดสะหวันนะเขต ชายแดนลาว และขับข้ามสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ 2 เพื่อพักผ่อนกันที่จังหวัดมุกดาหารในเวลาพลบค่ำครับ
อย่างในส่วนของรถเองนะครับ Skyactiv เทคโนโลยีเนี่ยเป็นเทคโนโลยีที่เรานำเข้ามาใช้ในรถ Mazda ทุกๆ รุ่นนะครับ รถยนต์ Skyactiv ของ Mazda นะครับได้รับความนิยมค่อนข้างดีนะครับในประเทศไทยเราก็มีสัดส่วนแบ่งการตลาดอยู่ที่อันดับที่ 3 นะครับ ในประเทศเวียดนามเองก็ทำได้ดีเช่นกันนะครับทริปนี้เราก็ได้มีการพาสื่อมวลชนนะครับเข้าไปเยี่ยมชมโรงงานนะครับ distributor ที่เป็น Authorized Distributor ของ Mazda ในประเทศเวียดนามนะครับก็เป็นภาพของความพร้อมอีกภาพหนึ่งนะครับที่ Mazda มีให้นะครับแล้วก็มุ่งมั่นที่จะพัฒนาเศรษฐกิจและก็อุตสาหกรรมรถยนต์ในภูมิภาคอาเซียนแห่งนี้ครับ
เข้าสู่วันสุดท้ายในการเดินทางของกรุ๊ป A รถของผมเปลี่ยนจาก Mazda CX-3 ในวันแรกมาเป็น Mazda 2 ในวันที่ 2 และวันนี้พาหนะของเราเป็น Mazda 3 ครับ กับระยะทางเกือบๆ 600 กิโลเมตรจากมุกดาหารสู่เมืองสองแคว ทำให้หลายช่วงเราต้องใช้ความเร็วค่อนข้างสูง แต่ในที่สุดนักเดินทางทุกคน รวมถึงรถ Mazda ทุกคัน ก็เดินทางมาสู่ที่พักที่จังหวัดพิษณุโลกอย่างปลอดภัย และถือเป็นการปิดคาราวานทริป A ด้วยระยะทางเกือบๆ 1,300 กิโลเมตร เพื่อรอให้กรุ๊ป B และกรุ๊ป C เดินทางมารับไม้รับรถทั้งหมดในลำดับต่อไปครับ
สำหรับการเดินทางสร้างประวัติศาสตร์ในครั้งนี้นะครับกับการที่ต้องบอกว่าเราเปิดระเบียงเศรษฐกิจใหม่นะครับระหว่างเส้นทางฝั่งตะวันออกสุดนะครับก็คือที่เมืองดานังนั้นนะครับไปจบที่ ตะวันตกสุดนะครับก็คือที่ กรุงย่างกุ้งนะครับต้องบอกว่าเส้นทางนี้เนี่ยถือว่าเป็นเส้นทางที่จะเชื่อมเศรษฐกิจในภูมิภาคอาเซียนและก็ในอนุภาคของลุ่มน้ำโขงที่เรียกว่า East West Economic Corridor นะครับก็ถือว่าเป็นเส้นทางใหม่เส้นทางหนึ่งนะครับและเส้นทางที่มีความท้าทายนะครับสำหรับการเดินทางเชื่อมกันระหว่างภูมิภาคอาเซียนด้วยกันนะครับก็ถือว่าเป็นการเดินทางที่ มีครบทุกรสชาตินะครับทุกรูปแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นช่วงฤดูฝนนะครับก็ บางช่วงบางจังหวะก็มีฝนตกตลอดทางแต่ว่า Mazda รถยนต์ Mazda ทุกรุ่นนะครับที่เรามาสำหรับการเดินทางในครั้งนี้เนี่ยก็สามารถที่จะพาพวกเราไปสู่จุดหมายปลายทางได้อย่างปลอดภัยครับ
แม่คุณผู้ชมคะสำหรับวันนี้เวลารายการ Auto Like TV ของเราหมดลงแล้ว แต่กลับมาพบกันได้ใหม่เป็นประจำทุกค่ำคืนวันเสาร์ช่วงเวลาประมาณเที่ยงคืนครึ่งกว่าๆแบบนี้ และที่สำคัญคุณผู้ชมสามารถชมรายการของเราย้อนหลังได้ทางโซเชียลเน็ตเวิร์กต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Auto Like TV YouTube Instagram หรือว่าทาง LINE และเรายังมีแอปพลิเคชันดีๆ อย่าง TV Thailand ที่สามารถดูสดๆออนไลน์อีกด้วยค่ะ อีกหนึ่งช่องทางในการติดตามข้อมูลข่าวสารกับ www.autosawasdee.com ค่ะ สำหรับในสัปดาห์นี้คำถามง่ายมากเลยค่ะ เพียงแค่คุณผู้ชมตอบมาว่าคาราวาน Mazda Skyactiv มีรถทั้งหมดกี่คัน ถ้าทราบคำตอบรีบส่งกันมา 2 ช่องทาง ช่องทางที่ 1 SMS ของเราหมายเลข 0877022468 ช่องทางที่ 2 ค่ะ แฟนเพจ Facebook Auto Like TV ด้วยการ inbox มาตอบ ใครตอบถูก 3 ท่านแรกของแต่ละช่องทางรวดเร็วด้วยนะคะ ก็รับไปเลยค่ะ หมวกจาก Mazda ของเราด้วยกันทั้งหมด 6 รางวัล เพราะฉะนั้นง่ายแบบนี้ตอบกันมาเยอะๆนะคะ และสำหรับในสัปดาห์นี้น้องแอมก็ต้องขอฝากเรื่องราวดีๆ ของรายการ Auto Like TV แค่คลิกไลค์ใจคุณก็รักรถไว้เพียงเท่านี้ กลับพบกันได้ใหม่ในสัปดาห์หน้า คืนนี้ฝันดีและราตรีสวัสดิ์ค่ะ